เอ้ยลมคักลมแน่แท้ ลมดีจริงๆ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะทุกคน ออกม่วงเนาะค่ะเนาะ อ่ะ น้ำจิ้มยายเพ็ญ รสจัดจ้านมากเลย แจ่วน้ำน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ กระบอกม่วง มันออกเฮิมมาและค่ะทุกคนค่ะนี่ ได้มาตะพยักเนาะค่ะเนาะ อยากอะไรก็ซื้อกิน <laughs> บกม่วงกำลังจะเริ่มออกดอกเนาะค่ะเนาะ <laughs> ซื้อกินไปก่อน โอ้ย อ่ะ รถขายอย่างอีกล่ะ รัวทุกคนจะได้ยินบ่เนาะค่ะเนาะ คลิปยายเพ็ญนี่ธรรมชาติมากเด้อค่ะเด้อ <laughs> จักว่าเสียงอีหยังต่อเสียงอีหยังเข้ามา <laughs> นกแห้งหลาย คนนะ อ่า เพิ่งกลับมาจากพะยาอีกแล้วมื้อนี้ ไปต่อภาษีรถ เนาะค่ะเนาะ ต่อภาษีรถ รถใหม่คันของคุณคิมนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะโอ้ยกล่องยายเป็นโยกเยกโยกเยกมันล้มแห้งค่ะทุกคนหวังว่ามันสิบ่ล้มเนาะค่ะเนาะนี่ โยกเยกโยกเยก ล้มแห้งอีหลีอืม อย่าล้มเด้ออย่าล้มเด้อ มะม่วงเหิม โอ้เนื้อไหลแห้งหน่อยเดียวนึง ฝานออกได้บ่แม่นน้อยๆ กินไปแนมเบิ่งประตูไปนำ หลานสาวว่าสิเข้ามาเล่นนำ คุณทิมมาสั่นบาว่าสิพา แฟน อืม พาแฟนพาสามีเพิ่นเนาะค่ะเนาะเข้ามาเล่นนำ อืม อืมอร่อย แนมประตูด้วยคุณทิม ขัดไปมากก็จะได้ขังโกโก้โซดา ขังโกโก้โซดาก็จะไปเปิดประตูเนาะค่ะเนาะ อืม สมพอดี มันเฮิม ที่เรียกว่าสิออกไปสวนไปหาแม่เนี่ยที่ว่าหลานสิเขามาเล่นน้ำไม่รู้ว่าสิได้ไปบ่เนาะค่ะเนาะ อืม อร่อยจังมาเลยค่ะเด้อ มี เอฟ ซี ทักมา ชีวิตยายเพ็ญคือสบายแท้ว่าสั่นทักมาดังไม่เนาะค่ะเนาะ ทางเพจ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังบุญเนาะค่ะเนาะ เป็นยังบุญของยายเพ็ญ อาจจะเป็นเพราะว่าเฮา ดูแลพ่อแม่บอกกับบ่ฮู้ค่ะทุกคนดูแลพ่อแม่ตั้งแต่พ่อยายเพ็ญบ่ทันตายดูแลน้อง น้องที่ป่วยเนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็นเพราะตรงนี้นำ นะคะ ยายเพ็ญเชื่อแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ เฮาค่อนข้างสิเป็นลูกที่แบบว่า กตัญญูแน่ บ่แน่ล่ะ <laughs> กตัญญูคักเลยแหละเนาะค่ะเนาะอันนี้บ่ได้เว้าเข้าข้างเจ้าของเนาะค่ะเนาะ อันนี้เรื่องจริง เพราะว่าเฮารู้ว่าเฮา ปฏิบัติจังไดกับพ่อกับแม่เฮาอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะที่ผ่านมาเนาะแต่กับในปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะเชื่อว่า ตรงนี้ล่ะที่เฮ็ดให้เฮา มาถึงจุดนี้ได้เนาะค่ะเนาะ สมพอดี เนี่ยมึงขอตูปะนำ คุณที่มันนั่งอยู่เนี่ยมองแล้วหดงานนี่ โอ้ยว่าแล้วค่ะทุกคน ว่ามันสิล่มเนาะค่ะเนาะ <laughs> ล่มอีหลี <laughs> ล่มมันแห้งเกิน กองล่ม <laughs> มันกินแซ่บๆ <laughs> สบายมาสั่น บอกว่าท่านจบเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ทักหลังมา เบื้องเรียวยายเพชรมีทุกอย่าง สบายมาสั่น มันบอกเนาะค่ะเนาะ เป็นลูกคนใหญ่ไหมคะทุกคนค่ะเป็นลูกคนใหญ่ คนแรก แล้วก็ค้ำครอบครัวอืม ค้ำ พ่อค้ำแม่เป็นเสาหลักให้พ่อให้แม่ ตั้งแต่เข้ากรุงเทพ เนาะค่ะเนาะ อายุสิบสี่ปีเข้ากรุงเทพอืมเท่าทุกมื้อนี้ ยายเพ็ญยังบ่ทันได้ว่า อ่า สิได้ฮู้มื้อว่าสิได้หยุดเบิ่งเลยค่ะทุกคนค่ะเบิ่งแม่เบิ่งน้อง ยังบ่ฮู้มื้อเลย อืมก็เบิ่งอยู่จังซี่แหละค่ะทุกคนค่ะเบิ่งแม่เบิ่งน้องอยู่จังซี่แหละ ถามว่าน้องหลายคนบ่น้องก็หลายเด้น้องก็สี่คน น้องชายสองน้องสาวสอง แต่ว่าก็หยุดเบิ่งเขาบ่ได้ สองเทียแหละค่ะทุกคนบ่ได้กินหนีดอก <laughs> ล่มสองเทียแล้วโอ้ยมานั่งขังนอกเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่งนอกบ้านมันก็เป็นจังซี่แหละค่ะทุกคนอยู่ในช่วงลมแรงพร้อม <laughs> ดีที่มันบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะยังใช้งานได้อยู่ค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย <laughs> อืม อืมขัดจังหวะอยู่เรื่อยเลย ลมนี่ แรงกับเสียง มันผสมแล้วมันพอดีมันออก เปรี้ยวอมหวานอืมพอดี คุณทิมไปอยู่ซื้อ ไปหาหดต้นไม้แล้วไปอยู่ซื้อเลย ก็ต้องขอบคุณโชคชะตาชีวิตเนาะค่ะเนาะอืม โชคชะตาชีวิต มาถึงจุดนี้ ยายเพ็ญก็บ่เคยบ่เคยทิ้งทิ้งครอบครัว บ่เคยทิ้งแม่ เคยทิ้งแม่ทิ้งน้องทิ้งพ่อเบิ่งมา เบิ่งมาแต่แต่พุ่นแหมค่ะทุกคนแต่ยายเพ็ญเข้ากรุงเทพอายุสิบสี่ปี หาเงินส่งทางบ้าน ให้น้องเรียน เจ้าของบ่ได้เรียนจบปหก อืม บ่ได้เรียนภาษาภาษานี่ใส่แต่ความจำเนาะค่ะเนาะ ใส่ความจำเอา บ่ได้เรียนหยังดอก ใส่ความจำแล้วก็ คุยกับผู้บ่าวต่างชาติเนี่ย รวมมาถึงคุณทิมเนี่ย ก็ซื้อดิกชันนารี มาแปลมาอ่าน สมัยก่อนน่ะมันบ่ได้ทันสมัยจังซี่เด้ ยายเพ็ญเคยเว้าแล้วเนาะค่ะเนาะผู้ใดเป็น เอฟ ซี เก่าก็สิรู้เนาะค่ะเนาะสมัยก่อนเนี่ย มันบ่ได้ทันสมัยแบบนี้ ทุกมื้อนี้โอ้ยเปิด ในโทรศัพท์ แปลแป๊บๆฮู้เรื่องกันล่ะ ตะกี้นี่อีหยัง <laughs> สัวสิไปเปิดดิกชันนารีเนาะค่ะเนาะสัวสิไปหาอักษรนั่นอักอักษรนี่โอ้ย <laughs> สัวสิฮู้เรื่องกันอืม บัดนี้ส่งไปส่งมา ส่งดูดูโต้ตอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จำได้ ก็กลายเป็นว่าบางอย่างที่เฮาได้ใช้บ่อยๆดูๆ เฮาก็เฮาก็อ่านได้เขียนได้จริงนะคะ พี่น้องห้าคนเนี่ย มียายเพ็ญเนี่ยล่ะ เรียน ต่ำที่สุดอืมบ่ได้เรียนสูงแล้วเนาะจบแค่ปหก คนอื่นเขาจบสูงน้องจบสูงหมด ที่ที่หลายๆเขาก็มสามมหกจังซี่ไหมค่ะทุกคนค่ะ อืม แบบ เนี่ยมึงประตูไปนำ เพราะว่าคุณทิมอยู่ฝั่งพี่แล้วแล้วพอได้จ้องประตูแล้ว จะได้ขังหมาเนาะค่ะ ทางประเทศเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศลมแห้ง แห้งอีหลีมื้อนี้ แถมลมไปจังซี่ เสียงยายเพ็ญเว้าไปก็สิไปจังซี่ บ่รู้ว่า เอฟ ซี สิได้ยินบ่เนาะค่ะเนาะ อืม อร่อย แต่ว่าจะได้ ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ก็ให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ